ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ DORK YA The Official Podcast กับและดอกหญ้า วันนี้จะนำพาทุกท่านไปรับชมรับฟังกับเรื่องราวสุดลี้ลับ ตำนาน และความมหัศจรรย์ของพระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุหล้าหนอง ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีองค์พ่อปู่พญานาคปกปักรักษาพระธาตุ หากใครมาลบหลู่ก็จะเกิดเรื่องไม่ดี รวมทั้งหากมีภัยพิบัติธรรมชาติ หรือพายุพัดผ่าน ก็จะไม่ได้รับความเสียหาย เพราะมีองค์พญานาคราชที่อยู่ใต้น้ำโขง คอยดูแลปกปักรักษาพระธาตุเอาไว้ โดยจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเล่ากันว่า แต่ละครั้งมักจะมีรอยเท้าพญานาคปรากฏให้เห็นบนแท่นพระธาตุอยู่เป็นประจำทุกปี หลายคนจึงเชื่อว่าพระธาตุแห่งนี้มีองค์พ่อปู่พญานาคปกปักรักษา และองค์พญานาคราช พร้อมด้วยเหล่าบริวารที่อยู่ใต้น้ำโขง คอยดูแลปกปักรักษาพระธาตุกลางน้ำเอาไว้ ครั้งหนึ่งเคยมีชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนกับกินเหล้ามา แล้วก็นั่งเรือผ่านพระธาตุกลางน้ำแล้วดันไปพูดในเชิงลบหลู่ จู่ๆเรือก็หักจมลงน้ำและเสียชีวิตทันที นอกจากนั้นยังมีตำนานการเล่าขานของชาวบ้านในเขตบริเวณนี้กล่าวไว้ว่า เมื่อถึง 15 ค่ำหรือ 8 ค่ำ ชาวบ้านแถวนี้จะได้ยินเสียงควบม้า ที่เชื่อกันว่าเป็นองค์ปู่พญานาคที่คอยปกปักรักษาลูกหลาน และดูแลพระธาตุหล้าหนองคาย ขึ้นมาให้การดูแลชาวบ้านและลูกหลาน ที่อาศัยณเขตบริเวณสถานที่แห่งนี้ นอกจากนั้น ชาวบ้านณเขตบริเวณแห่งนี้มักจะพบเห็นงูขนาดยักษ์ หรือเชื่อกันว่าเป็นองค์พญานาคที่ลอยทวนน้ำและปกปักรักษาพระธาตุหล้าหนองคายแห่งนี้เป็นประจำ ช่วงที่ 15 ค่ำเดือน 11 ก็จะมีปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาตินั้นก็คือ ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นในทุกๆปี ตามตำนานกันเล่าขาน พระธาตุหนองคาย หรือพระธาตุกลางน้ำ เดิมชื่อ พระธาตุหล้าหนอง เป็นหนึ่งในพระธาตุที่อยู่ในตำนานอุรังคธาตุ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประดิษฐานพระบรมฝ่าพระบาท 9 พระองค์ เดิมเจดีย์อยู่บนฝั่งริมน้ำในวัดพระธาตุหนองคาย ต่อมาถูกกระแสน้ำกัดเซาะ จึงอยู่กลางลำน้ำโขง ห่างจากชายฝั่งปัจจุบันประมาณ 200 เมตร โดยจะเห็นได้ชัดในฤดูแล้ง จากการสำรวจใต้น้ำของหน่วยโบราณคดีภาค 7 พบว่าองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ 17.2 เมตร ย่อมุมที่ฐาน และมีความสูงประมาณ 28.5 เมตร หักออกเป็น 3 ท่อน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในศตวรรษที่ 19 และ 20 เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายพระธาตุบังพวนมากที่สุด ในหนังสืออุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนม ตอนหนึ่งได้กล่าวถึงการก่อสร้างพระธาตุหล้าหนองว่า พระธาตุองค์นี้สร้างโดยพระอรหันต์5องค์ ที่ล้วนเป็นศิษย์พระพุทธลักขิตะ พระธรรมลักขิตะ พระสังฆลักขิตะ พระอรหันต์ทั้ง3องค์ และได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากประเทศอินเดียมาพร้อมกัน และประดิษฐานไว้6แห่งคือ 1. พระธาตุหอผ้าหอแพ อยู่ที่เมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว 2. พระธาตุหัวเหนา 29 พระองค์ บรรจุไว้ที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว 3. พระอุรังคธาตุหรือพระธาตุหน้าอก บรรจุไว้ที่พระธาตุพนม อำเภอนครพนม จังหวัดนครพนม 4. พระธาตุบังคน หรือกระเพาะอาหาร บรรจุไว้ที่พระธาตุบังพวน วัดพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย 5. พระธาตุเขี้ยวฟาง7องค์ บรรจุไว้ที่พระธาตุโพนจิกเวียงงัว อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย และ 6. พระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวา9พระองค์ บรรจุไว้ที่พระธาตุเมืองหลา หรือพระธาตุหล้าหนอง อำเภอเมืองหนองคาย โดยพระธาตุหล้าหนองนี้ตั้งอยู่กลางบริเวณวัดธาตุหรือวัดสิริมหากระจาย ชุมชนวัดธาตุ เทศบาลเมืองหนองคาย และในปีพ.ศ. 2109 พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง ได้สร้างมหาเจดีย์ครอบองค์พระธาตุไว้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2300 น้ำในแม่น้ำกัดเซาะพื้นดินบริเวณวัดพระธาตุหนองคาย จนเหลือเพียงองค์พระธาตุเจดีย์ตั้งอยู่กลางน้ำ กระทั่งปีพ.ศ. 2390 องค์พระธาตุเจดีย์ได้พังทลายลง เหลือเพียงซากเจดีย์ดังเช่นในหนังสือประชุมพงศาวดารภาค 70 ที่บันทึกไว้ว่า พระธาตุเมืองหนองคายได้เพพังเมื่อวันขึ้น9ค่ำเดือน9 ปีพุทธศักราช 2390 สรุปรวมแล้ว พระธาตุหล้าหนองเป็นที่เคารพสักการะของชาวหนองคายและชาวลาว ชาวบ้านได้จัดงานประเพณีเกี่ยวกับพระธาตุทุกๆปี นอกจากนี้ทางจังหวัดหนองคายได้ก่อสร้างพระธาตุหล้าหนองคาย องค์จำลองสูง 15 เมตร ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง โดยบรรจุชิ้นส่วนพระธาตุองค์จริง อยู่ภายในเพื่อเป็นอนุสรณ์ได้กราบไหว้สักการะบูชาสืบมา และนี่คือตำนานความลี้ลับของพระธาตุหล้าหนองคาย จาก DORK YA The Official Podcast พบกันใหม่ใน EP หน้า ขอขอบพระคุณ